สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Ridesafe Insight by หน่อยโซ่ตึง EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของแฮนด์สะบัด มันเกิดขึ้นเพราะอะไร วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลกันครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ เพื่อนๆ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าถ้าเราขี่ช้านะครับ เราไม่ประมาทเนี่ยเราก็ปลอดภัย มันก็จริงครับ มันก็จริง แต่มันเป็นคำพูดแล้วก็แนวคิดนะครับ ชีวิตจริงเนี่ยเราต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับ แล้วก็วิธีปฏิบัติประกอบควบคู่ไปด้วยนะ อาการแฮนด์สะบัดเนี่ยเป็นอาการยอดนิยมของมอเตอร์ไซค์เราเลย เป็นกันหมดนะ ไม่ว่ารถช้ารถเร็ว รถใหญ่ รถเล็ก รถแฮนด์เตี้ย แฮนด์สูงนะครับ เกิดได้หมด ก่อนเราจะเข้าหัวข้อกันนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำใจก่อนนะทำใจยอมรับก่อนว่า ถนนบ้านเราเนี่ยนะมันไม่โอเคจริงๆ มันเต็มไปด้วยคลื่น เต็มไปด้วยหลุมนะครับ เต็มไปด้วยบ่อรอยป่าต่างๆนะครับ แล้วก็ถนนบ้านเราเนี่ยน้อยจุดนะครับที่จะมีการทำความสะอาดให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรายอมรับตรงนี้ว่าโอเคบ้านฉันเป็นแบบนี้ ฉันต้องหาวิธีอยู่ร่วมกับพื้นถนนที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเรามาหาวิธีป้องกันกันโอเคนะครับ พูดเรื่องแฮนด์สะบัดเราคิดถึงอะไรกันบ้าง ข้อแรกเลยแฮนด์สะบัดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรใช่ไหมครับ ข้อที่ 2 อุปกรณ์กันสะบัดเนี่ยมันช่วยได้ไหม แล้วการสะบัด manual กับการสะบัดไฟฟ้าเนี่ยต่างกันอย่างไรนะ ข้อที่ 3 ปัจจัยร่วมนะครับที่เกิดขึ้นเพราะรถเราเองนะกับพื้นถนนนะครับ 4 เราจะป้องกันได้ยังไง 5 เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราแก้ไขสถานการณ์อย่างไร 5 หัวข้อนี้นะครับที่เราจะคุยกันวันนี้นะ สาเหตุข้อที่1นะครับสาเหตุของการแฮนด์สะบัดเนี่ย นึกภาพตามเรื่อยๆช้าๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการเคลื่อนที่ของรถนะครับล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยมันจะต้องเป็นแนวตรงกันนะครับ ล้อหน้านะครับเชื่อมต่อเข้ากับกระบอกโช้คนะครับกระบอกโช้คเชื่อมต่อเข้ากับแผงคอรถนะแผงคอรถเชื่อมต่อเข้ากับแฮนด์ทั้งสองข้างของเรานะครับเราขยับแฮนด์ล้อหน้าขยับตามแฮนด์ ล้อขยับ แฮนด์ขยับตาม ใช่ไหมฮะเข้าใจตามนี้ก่อนนะพูดชัดๆเลยก็คือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นปัจจัยทำให้ล้อหน้ามันเอียงไปเอียงมาเนี่ยนั่นคือทุกๆสาเหตุที่ทำให้เกิดการแฮนด์สะบัดนะครับแม้แต่ก้อนหินขนาดลูกย่อมๆเนี่ยนะเท่าลูกมะนาวเนี่ยก็ทำให้รถเรากระเด็นกระดอนได้สบายๆแล้วครับ หัวข้อที่ 2 กันสะบัดช่วยได้ไหมนะครับเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจให้ตรงก่อนนะครับว่าอุปกรณ์กันสะบัดเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันแฮนด์สะบัดนะครับไม่ได้ป้องกันเลยสักเปอร์เซ็นต์เดียวนะ การสะบัดเนี่ยนะครับมันจะทำงานต่อเมื่อแฮนด์สะบัดไปแล้วนะครับคือเวลาเราขี่อยู่เนี่ยแฮนด์สะบัดปึ๊กเนี่ยการสะบัดมันจะทำหน้าที่หน่วงปึ๊ ด ให้แฮนด์ส่ายช้าที่สุดนะครับพอแฮนด์มันส่ายไม่เยอะเนี่ยมันก็จะกลับมาตรงได้เร็วกว่ารถที่ไม่มีการสะบัดนะครับถ้ารถไม่มีการสะบัดมันก็ตยาวๆไปเลยนะ เพราะงั้นการสะบัดเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ safety ที่จะทำงานต่อเมื่อเหตุเกิดขึ้นไปแล้วนะครับให้ลองนึกภาพหมวกกันน็อกนะหมวกกันน็อกเนี่ยเราใส่เพื่อป้องกันหัวน็อกพื้นถูกต้องไหม ถ้าเราขี่รถไม่ล้มเลยหมวกกันน็อกเราก็ไม่ได้ใช้งานเลยถูกต้องปะแต่เราก็ต้องมีนะครับการสะบัดก็เป็นอุปกรณ์เหมือนหมวกกันน็อกนะครับทุกคนต้องมีทุกคันต้องมีทุกวันนี้ไม่แพงแล้วนะครับการสะบัดเนี่ยเมื่อก่อนแบบ18,000 20,000 30,000นะแล้วก็หายกันบ่อยขโมยกันเยอะนะปัจจุบันเนี่ย1,000 กว่าบาท 2,000 ก็มีให้ซื้อนะครับแบรนด์ชั้นนำบ้านเราเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อเลยนะ หัวข้อที่3นะครับปัจจัยของการเกิดแฮนด์สะบัดที่มาจากรถเราเองนะ ยางเสื่อมสภาพลมยางไม่เหมาะสมกับชนิดยางที่ใช้นะ สะบัดตอนชุดคันเร่ง ลูกปืนแผงคอหลวมลูกปืนล้อหน้านะ โช้คเสื่อมสภาพนะครับน้ำมันสองข้างไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะ ขี่รถผ่านรอยนูนของถนนนะรอยนูนแบบที่10 ล้อทำไว้อะไรเงี้ยนะ ล้อลอยแล้วลงพื้นชนคอสะพานเหินลงสะพาน ล้อหน้าตกหลุมฝาท่อเหยียบเส้นปาดถนนทีๆลูกแก้วสะท้อนแสงทับทิมสีทองที่สะท้อนแสงบนพื้นถนนต่างๆนะครับประมาณนี้นะอันนี้รวบรวมมาจากหน้าเฟซผมด้วยนะที่เพื่อนๆมาเม้นไว้ให้ เอาละครับฟังกันมา4 นาทีแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆมึนแล้วเริ่มมึนแล้วอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดนะโอเคไม่เป็นไรยังเหลืออีก2หัวข้อนะครับก็คือวิธีป้องกันกับการแก้ไขนะแต่ก่อนจะเข้า2หัวข้อสุดท้ายเนี่ย ผมจะพาไปดูคลิปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเขาเกิดขึ้นเพราะอะไรนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าได้ดูคลิปแล้วประกอบกับคำอธิบายเนี่ยจะเข้าใจง่ายกว่าฟังคำพูดล้วนๆนะครับไปดูคลิปกัน เป็นไงบ้างครับ2คลิปที่ผมเลือกมาให้ดู <laughs> คนหัวตั้ง <laughs> ผมเชื่อว่าหลายๆคนผ่านมาแล้วนะครับด้วยตัวเอง2คลิปเนี่ยที่ผมเลือกมานะเพราะว่าเขาเป็นสาเหตุเดียวกันนะครับแล้วก็พฤติกรรมเหมือนกันนะซึ่งมันค่อนข้างใกล้เคียงกับความเป็นวัยรุ่นไทยของพวกเรานะครับวัยรุ่นไทยออกจากไฟแดงนะชูดนะ test top speed ทางตรงอะไรเงี้ยนะครับ สาเหตุของ การสะบัดของรถนะครับ จากทั้งสองคลิปเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าในระหว่างที่เขากำลังวิ่งทางตรงเนี่ยแล้วเขาเบี่ยงเลนใช่ไหมครับคันแรกเนี่ย R6 เนี่ยล้อหน้าเขาตกร่องถนนนะครับแล้วก็สะบัดนะครับส่วนคันที่2เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยเนาะเขาเหยียบเส้นปะถนนน่ะแล้วก็ล้อเกิดอาการนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ล้อหน้าเราเนี่ยมันจะเอียงไปมาได้เนี่ยหรือว่าสะดุดตึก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 เนี่ย สั่นสะเทือนเนี่ย เป็นสาเหตุการแฮนด์สะบัดได้หมดเลยนะครับเอาละกลับเข้าสู่หัวข้อของพวกเรานะครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะเรามาดูวิธีป้องกันกันดีกว่านะครับอย่างแรกที่รถเราเองนะครับที่รถเราเนี่ยนะครับแฮนด์นะครับต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับตุ้มปลายแฮนด์ต้องมีน้ำหนัก balance ที่เท่ากันนะครับมันจะช่วย save ได้นะ ลูกปืนแผงคอนะครับลูกปืนถ้วยที่แผงคอเนี่ยนะครับอย่าให้มันสั่นมันคลอนนะครับแฮนด์มันจะกระโดกกระเดกได้นะครับลูกปืนล้อก็เช่นกันนะครับลูกปืนล้อนี่สำคัญมากๆนะครับใครที่รู้ตัวว่าเป็นสายแบบว่าชนเนินชนอะไรเงี้ยแบบเวลาขี่รถเจออุปสรรคแล้วยืน แบบวิบากอะนะจงรู้ไว้นะครับว่ารถเราไม่ใช่รถวิบากนะครับมันไม่ได้ผ่านพวกนั้นได้ โดยปกตินะเราเนี่ยที่เป็นคนขี่เนี่ยเห็นว่าตัวเองอะยืนหลบอุปสรรคแล้วก็ขี่ลูดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผ่านไปได้รถไม่ได้เป็นอะไร ต้องรู้นะครับว่ารถมันสะสมความเสียหายไว้ตามจุดต่างๆทุกครั้งที่เราทำอย่างนั้นนะครับอย่าประมาทนะ โช้คนะครับโช้คเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะ ทุกๆ 20,000 โลต้องไป service มันรู้ป่ะหรือว่าถ้าเกิดขี่น้อยเนี่ยปีนึงต้องไป service นะ อย่างผมเนี่ยผมสายรูดเหมือนกันนะครับแล้วก็ขี่ track นะครับผมก็จะเช็คประมาณสัก 6,000 โลเนี่ยไป service แล้วนะครับก็จะเอารถไปที่ U-Turn Shop นะครับให้ U-Turn เขา เซตให้นะครับ ลมยางนะครับลมยางเนี่ยตอบเป็นตัวเลขไม่ได้นะครับต้องอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้ยางอะไรนะครับอย่างล่าสุดที่ผมไปทริปใต้เนี่ย มีพี่ไทเกอร์คนหนึ่งนะครับเขาเติมลมยางนิ่ม เขาขี่104แล้วเขาก็ล่อน ผมก็เอ๊ะพี่มันไม่ได้นะพี่ลองไปเพิ่มลมยางดูเขาก็ไปเพิ่มลมยางเสร็จแล้วเขาก็โอเคนิ่งขึ้นเขาก็มาอัปเดตให้ฟังส่วนอีกคนนึงนะครับยางแข็งเกินนะครับ Hypermotard ผมก็บอกว่าพี่ลองลดลมยางดูคนนั้นใส่สายฟ้าอ่ะลดลมยางดูก็ดีขึ้นนะครับทั้งสองคันก็มาอัปเดตให้ฟังว่า พอแก้ไขเรื่องลมยางตามหน่อยว่าเราได้ผลนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของลมยาง แล้วก็ที่ถนนนะครับอันนี้ผมจะพูดแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนเลยนะ อย่าไปเหยียบเส้นปะถนนนะครับเวลาที่เราเปลี่ยนเลนเนี่ยผ่านไปเนี่ยได้ไม่เป็นไรแต่อย่าทะลึ่งไปแช่มันนะครับเส้นปะถนนแล้วก็ไอ้ทับทิมสีทองทองนะครับอย่าไอ้ลูกแก้วด้วยนะครับอย่าไปลูดมันเล่นนะ ตายนะ <laughs> บอกให้ มันไม่ใช่ของตลกนะผมมาเล่นบ่อยเพราะแฮนด์สะบัดเล่นอยู่หลายรอบอยู่นะ แล้วก็เวลาชนคอสะพานนะครับ คอสะพานเนี่ยมันเป็นทางต่างระดับใช่ไหมครับตราบใดที่ถนนน่ะมันยังไม่เสียนะครับมันจะ smooth ขึ้นไปอย่างนี้แต่ตราบใดที่ถนนมันทรุดอ่ะมันจะเหลือคอสะพานเป็นดั้งลักษณะนี้เวลาที่ล้อหน้าเราชนเนี่ยตึ๊กถ้ามันชนแล้วมันกระโดดข้ามไปรอดแต่ถ้ามันชนปุ๊บแล้วล้อหน้ามันเอียงมันจะพาแฮนด์เราเอียงแล้วมันก็จะสะบัดนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดจะ <laughs> ไม่รู้จะชนเพื่ออะไรนะแต่ถ้าเกิดจำเป็นจะชนจริงๆนะเกร็งแขนไว้รอก่อนนะครับเกร็งแขนไว้รอปุ๊บแล้วก็ชนได้ แต่ไม่แนะนำ <laughs> ตอนลงสะพานนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าพวกรถสาย dirt นะครับสายวิบากอะไรเงี้ยเวลาเขาเหินเนี่ยเขาจะลงเนี่ยเขาจะเอาน้ำหนักตัวไปไว้ข้างหลัง เพื่อไม่ให้ล้อหน้านะมันฟาดลงพื้นนะครับเอาน้ำหนักตัวไว้ข้างหลังเนี่ยล้อหน้ามันจะลงแบบ smooth นะครับถ้าเราเหินแล้วดันทะลึ่งโน้มตัวไปข้างหน้าอีก สะบัดแน่นอนนะครับอันนี้เป็นวิธีป้องกันนะครับอย่าทำนะ3นะครับแก้ไขที่พฤติการการขับขี่ของเรานะครับ อย่าอัด torque นะครับเพื่อนๆรู้จักคำว่า torque ไหม torque ก็คืออัตราเร่งเราจอดอยู่เงี้ยออกไฟแดงครับปึ๊ด คุณจำไว้นะไอช็อตปึ๊ดเนี่ย ถ้าพื้นน่ะมันเป็นคลื่นนะอย่างถนนคอนกรีตอะไรเงี้ยล้อหน้าเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นอย่างนี้โดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะว่าคุณกำลังแบบ โฟกัสอยู่กับคันเร่งครับ แต่แฮนด์น่ะมันเริ่มมีอาการแล้วแต่คุณไม่รู้ตัวนะครับพอคุณต่อเกียร์2 3 4ตรงเนี้ยมันก็จะ power ขึ้นเรื่อยๆจนสะบัดนะครับเหมือนในคลิป CBR 1000อย่างนั้นแต่ในคลิป CBR 1000เนี่ยเขาเหยียบเส้นปะนะแต่ต่อให้ไม่เหยียบเส้นปะนะถ้า torque แรงๆเนี่ยก็มีโอกาสเกิดแฮนด์สะบัดง่ายมากนะครับ หัวข้อที่5นะครับหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะ วิธีแก้ไขเมื่อรถแฮนด์สะบัดไปแล้วนะครับข้อแรกนะครับ การจับแฮนด์ที่ถูกต้องนะครับก็คือเวลาเราวางมือจับแฮนด์เนี่ยเราต้องจับเป็น V grip นะครับอย่างที่เขาสอนกันนะครับท่าจับท่านั้นนะครับเป็นท่าจับที่พร้อมตั้งรับสถานการณ์แฮนด์ขยับต่างๆได้ทุกท่าเลยนะครับแม้กระทั่งว่าเราต้องการเบรกอย่างฉุกเฉินเนี่ย มันก็ยังเป็นท่าที่เราพร้อมที่จะใช้นิ้วทั้งหมดเนี่ยกำเบรกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเรางอหงิกอยู่อย่างนี้นะครับเวลานั่นนะมันไม่สามารถที่จะส่งแรงส่งอะไรได้นะครับเวลาแฮนด์สะบัดก็เงหรือว่าถ้าเกิดเราแบบเหยียดตึงจนนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นต้องจับแฮนด์ให้ถูกต้องนะครับข้อ2เมื่อแฮนด์สะบัดแล้วเนี่ยยกคันเร่งครับ ส่วนมากนะครับผมเห็นเวลาคนช็อกเนี่ยมือล็อกคันเร่งไว้มันก็ อยู่เงี้ย ถ้าเรามีสตินะ <laughs> คว่ำข้อมือขึ้นครับปุ๊บยกคันเร่งปิดให้หมดนะครับวิธีต่อไปคือยกตัวขึ้นนะครับเพื่อให้ลมชนตัวนะครับมันจะเป็นการชะลอความเร็วนะครับแล้วก็ทำให้อาการเนี่ยหายเร็วนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับอย่าใช้เบรกหน้านะครับถ้ากดเมื่อไหร่ก็พลิกทันทีเลยนะครับ เมื่อเกิดอาการเนี่ยยกคันเร่งขึ้นยกตัวขึ้นแล้วรอให้ความเร็วค่อยๆลดลงนะครับระหว่างนั้นก็ตั้งท่าสู้ไว้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับก็คือ คนทั่วไปที่เขาขี่กันเนี่ย เขาเกิดแฮนด์สะบัดกันอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่เรื่อยๆจริงๆผมพูดจริงๆ แต่ที่เขาไม่ลดความกันเนี่ยเพราะว่าแขนเขาอ่ะมันอยู่ในท่าตั้งรับนะครับพอแฮนด์สะบัดปุ๊บหาย แล้วก็ลดความเร็วตั้งสติแป๊บนึง หน้าลูกเมียลอยมาเลยเว้ยขี่ต่อแบบนี้นะครับ จริงๆสำคัญมากนะครับ คือถ้ามีคนถามว่าถ้าโลกนี้มันไม่มีการสะบัดเนี่ย พี่หน่อยแนะนำยังไงที่จะสู้กับอาการแฮนด์สะบัด ผมแนะนำเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ สมมุติว่าให้เลือกอย่างเดียวเลยนะ ผมแนะนำเรื่องการจับแฮนด์ที่ถูกต้องเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ เป็นแบบ ตัวเลือกหลักอ่ะตัวเลือกหลักอ่ะนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ มันก็ยังมีเรื่องอีก2อย่างนะครับ ที่ผมติดค้างไว้ยังไม่ได้พูดนะ แล้วก็ ผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะกำลังแบบไม่เห็นพูดเลยนะ เรื่องแรกนะครับก็คือการสะบัดไฟฟ้ากับแมนนวลต่างกันยังไงนะครับ เรื่องที่2ก็คือการโหลดหน้านะ การปรับเปลี่ยนส่วนสูงนะโหลดหน้ายกท้ายอะไรต่างๆเนี่ยมีผลไหมทำได้ไหม ผมขอยกไปคลิปหน้านะครับ เพราะตอนนี้คลิปอ่ะน่าจะประมาณ10นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป ผมขอเอา2เรื่องนี้แยกไปคลิปต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับรถมอเตอร์ไซค์ของพวกคุณนะครับ ผมอยากบอก ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ10 ปีที่แล้วนะ อย่างที่พวกคนรู้นะ ผมเป็นยามนะ ไม่ได้เป็นหน่อยโซ่ตึงแบบที่คุณเห็นทุกวันนี้นะ เป็นยามเป็นอะไรเนี่ย เคยมีคนมาพูดกับผมว่า หน่อยมึงห้าวเกิน ถ้ามึงตายนะ อนาคตมึงไม่ได้ขี่ตัวพันอย่างคนอื่นเขานะ ผมมาคิดในใจเสมอว่าแม่งไม่มีวันนั้นหรอก ไม่มีวันที่กูจะขี่ตัวพันหรอก กูไม่มีทางมีเงินขนาดนั้น ไม่มีทางแบบ อะไรอย่างนั้นแน่ ไม่มีโอกาสหรอก คิดว่าตัวเองไม่มีค่านะครับ แต่พอเวลาผ่านมาเนี่ย3 ปี 5 ปี 10 ปีจนถึงวันนี้ ผมถึงได้แบบนึกย้อนไปว่า เอ้ย มันไม่จริงอ่ะ สิ่งที่เราคิดวันนั้นอ่ะ มันไม่จริงนะ ถ้าผมตายไปตั้งแต่สมัยก่อนๆ หรือว่าเป็นอะไรไปเนี่ย มันก็จะไม่มีวันนี้ที่พวกคุณเห็นนะครับ ผมอยากส่งต่อเรื่องนี้ให้น้องๆที่ฟังคลิปอยู่นะครับ น้องๆอาจจะเป็นพนักงานโรงงานอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เงินเดือน 9,000 10,000 เนี่ย น้องๆคิดว่าแบบ ไม่มีทางหรอกอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นต้องถนอมชีวิตตัวเองอะไรเงี้ย อย่าคิดอย่างนั้น เราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะเติบโตได้ขนาดไหนในวันข้างหน้านะครับ สิ่งที่น้องๆควรทำวันนี้ก็คือ ถ้าน้องๆรักบิ๊กไบค์ ควรมีความสุขกับมัน และควรปลอดภัยจากมันด้วยนะครับ รถเนี่ยมันเป็นแบบ คู่หูเรานะ เป็นเหมือนโปเกมอนของเราอะนะ เป็น buddy เรา เป็นดิจิมอนของเรา อย่าให้มันกลายเป็นยมทูตที่เอาชีวิตเราไปจากพ่อแม่เรานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ